สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Rourke เนาะอ่าซึ่ง อ่า Rourke ในแผ่นนี้ผมก็ได้รับการ buff มาเนาะซึ่งอ่า ได้รับการ buff มาที่อ่าก็ดูแล้วก็ เป็นการ buff ที่อาจจะดีขึ้นนิดนึงนะครับผม ก็ไม่ได้ buff ให้แบบเก่งขึ้นมากเนาะ ก็อ่าตัวมันเนี่ยจะได้รับ อ่าการ buff ที่ ulti เนาะแล้วก็ อ่า พลัสอ่าเป็นค่า status พื้นฐานแล้วก็ skill หนึ่งนะครับผม ก็ไม่ได้ buff เยอะเนาะ ก็อ่า buff ให้ อ่าพอเล่นได้ครับผมในช่วง late game เนาะก็เดี๋ยวเกมนี้มาลองดูกันว่าอ่าตัวมันเนี่ย อาจจะพอเล่นได้ไหมครับผมจะพอแบบ เอาไปเล่นแบบบ่อยๆได้ไหมนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ปกติก็ อ่าไม่ค่อยเห็นคนเล่นกันแล้วเนาะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างเล่นยากนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะว่าแผนนี้จะพอเล่นได้ไหมนะครับผมเนาะพอกลับมาเล่นได้ไหมนะครับแต่ดูทรงแล้วก็น่าจะยังเล่นยากอยู่เหมือนเดิมเนาะ โอเคแล้วก็ฟาร์มตรงข้ามกับอ่า carry เนาะเหมือนเดิมครับผม โอเคจังหวะนี้ก็มาแท็กกลางเนาะตามธรรมเนียมผมอันนี้ออกนะเราไม่เล่นนะครับผม Rourke เนี่ยอ่าเป็นตัวที่ต้องมีของอยู่พอสมควรเนาะ นะครับผมเพราะว่าต้นเกมเนี่ยมันอาจจะแรงก็จริงแต่อาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับผมในช่วงต้นเกมเนาะ ก็แนะนำว่าอ่าตัวมันต้องฟาร์มพอสมควรเลยนะ ตัวมันต้องพึ่งของอยู่มากเลยนะผมถึงจะเก่งเนาะ ตัวมันเลยอ่าไม่ค่อยนิยมเล่นกันนะครับผมแล้วก็มันเป็นกึ่ง carry เนาะ อ่าเป็นกึ่ง carry ก็เลยแบบ ตัวมันไม่สุดเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้แต่ตัวนี้ข้อดีมันก็คือมี ulti เนาะที่ กันสถานะนะครับผม ก็คล้ายๆ ulti คิวกอดนั่นแหละครับผม โอ้ยจังหวะนี้ลิงเข้านะอันนี้สไลด์ไม่โดนนะผม เห็นไหมตัวมันไม่อ่าทำอะไรไม่ค่อยได้ครับผมค่อนข้างยากเนาะ อ่า Rourke นะผมแล้วก็ตัวนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยครับผมแต่ก่อนก็เล่นนะเล่นบ่อยด้วยนะผมแต่ ด้วยนะที่ patch มันค่อนข้างเปลี่ยนเยอะเนาะอ่าตัว Rourke เนี่ยก็จะเล่นยากมากขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้มาช่วยเพื่อนรับกลางเนาะ ก็ยังต้องแท็กเพื่อนต่อไปนะผมเพื่อที่จะอ่าเราจะได้รวยไวเนาะ นี่ฮะอ่าแล้วก็เวลาตีเนี่ย จะมีตีแบบตีใกล้กับตีไกลแบบเมื่อกี้เนาะก็จะมีอ่า ลูกดอกนะครับผมสี่อันเนาะถ้าเกิดเนี่ยเรายืนใกล้ๆเนี่ยเราจะ ตีแรงกว่าตีไกลๆเนาะแบบมันจะเป็นลูกดอกสี่อันโดนทีเดียวเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดตีไกลเนี่ยมัน damage จะหายไปครึ่งนึงเลยนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมันก็เลยแบบ ต้องเอาตัวเข้าไปแนบเนาะพอตัวเข้าไปแนบเนี่ย อ่าแล้วคือด้วยความที่ meta ปัจจุบันเนี่ยก็คือมันเป็น meta fighter เนาะก็ fighter ก็รู้ๆอยู่ว่ามันต้องแนบนะครับ แล้วโอ้โหแล้วก็เสร็จ fighter เลยเนาะแต่เกมนี้ก็โอเค ยังดีครับผมที่อ่า ไม่ได้มี fighter นะครับผม fighter เยอะขนาดนั้นเนาะ โอ้จังหวะนี้ carry เรา solo queue ถือว่า carry เราเก่งมากเนาะความที่เกมนี้เป็นลิงเนาะก็เลยจะพอเล่นได้อยู่นะถ้าเกิดเขา burst เราไม่ตายเราก็สามารถสวนเขาได้เหมือนกันนะผมจากการมี ulti เนาะ โอเคจังหวะนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ object ยังเอาไม่ได้จริงครับผมเพราะว่าอีกทีมเหมือนเป็นตัวระยะด้วยนะครับผมลิเลียน่าเนาะ ฉะนั้นก็ต้องหวังฟาร์มแล้วก็พึ่งของอย่างเดียวเลยเนาะสำหรับ Rourke นะครับผม โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้มารับมาช่วยล่างเนาะอันนี้ก็อาจจะมาช่วยนะนี่มาดักนะผม โอเคจังหวะนี้ผมดักนานมากนะผมคิดว่าเขาน่าจะเดินลงมาเนาะแต่แบบ เขาก็เดินลงมาแหละแต่เขาเดินอีกทางหนึ่งเนาะเดินทางข้างบนนะครับ เห็นไหมแล้วก็เนี่ยเห็นไหมด้วยความที่มันเป็นกึ่ง carry เนาะมันก็จะทำระยะ ประมาณกลางเนาะ และยิ่งต้องเอาตัวเข้าไปแนบเนี่ยลำบากโอเคจังหวะนี้เราเปิดไอ้นี่แล้วผม ลอสเลเยอร์เนาะ Dark Slayer ขอไปครับผม เนี่ยเราตีไปเลยโอเคจังหวะนี้เพื่อนเราได้นะผมถือว่าโอเคนะเราก็กลับไปฟาร์มผมเพราะว่าตัวมัน <laughs> ตัวมันเนี่ยต้นเกมทำไม่ได้เห็นไหมเนี่ยเวลาตีไกลๆเนี่ยตีระยะกลางตีแทบไม่เข้าเลยนะครับผม ตัวมันเลยเล่นค่อนข้างยากเนาะโอเคเดี๋ยวจังหวะนี้กลับมาฟาร์มครับผม ฟาร์มเหมือนเดิมเนาะโอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะแต่จังหวะนี้เหมือน เขาจะตามเพื่อนเรามานะโอเคจังหวะนี้ก็ต้องรับนะนี่ฮะแล้วก็เวลาเรากด ulti เนี่ยอ่าเห็นไหมครับว่าเราจะล้างสถานะเนาะแล้วก็มีโล่นะครับรอบๆผมที่สามารถกัน ซี ซี ได้นะครับ ก็ตัวมันจะคล้ายๆคิวกอดเลยเนาะ แต่นี้จะได้อ่าตีแล้วก็ได้โล่แทนนะครับผม อ่าแล้วก็ได้รับการ buff มาด้วยนะผมได้โล่เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ulti เนาะ ก็ถ้าเกิดอีกทีไม่มี true damage ก็น่าจะล้มลงยากอยู่นะสำหรับ Rourke นะครับผม จังหวะนี้ก็กลับไปฟาร์มผมฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะช่วงต้นเกมมันยังไม่เก่งนะผมมันต้องพอครึ่งพึ่งของนิดนึงเนาะโอเคต่อไปตอนฟาร์มเสร็จนะครับ วันนี้ก็มารับกลางเนาะ ตัวเราก็เหมือน carry ตัวหนึ่งเลยเนาะ นะครับคล้ายๆเนาะแต่ ตัวมันจะ <laughs> อย่างที่บอกว่าตัวมันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะเนี่ยตัวมันต้องเอาตัวเข้าไปแนบเนาะ แล้วก็ข้อเสียของ Rourke เลยเนี่ยก็คือเวลาตีป้อมนะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้กันนะจังหวะนี้ต้องมาช่วยเพื่อนนะแต่ โอเคยังดีที่เพื่อนรอดนะอ๋อเป็นข้างล่างตายแทนนะผมจังหวะนี้เราไม่เปิดนะไม่ดีเท่าไหร่นะผม เดี๋ยวรอจังหวะดักนะครับผมเผื่อได้เล่นเนาะแต่โอเคดูทรงแล้วไม่มีก็โอเค มา tag เพื่อนนะผม tag เสร็จก็กลับไปฟาร์มแล้วผม โอเคก็เมื่อกี้ที่บอกว่าข้อเสียของมันก็คือตัวมันเนี่ยเวลาตีป้อมเนี่ยก็คือเนี่ยสมมติเนี่ยถ้าเกิดเราเอาตัวเข้าไปแนบ creep อย่างเงี้ย มันก็จะตีแรงขึ้นเห็นไหมถ้าเกิดเราแบบตีจากระยะกลางเนี่ย มันก็จะตีเบาใช่ไหมครับแต่ อ่ากับ tower ไม่มีผลเนาะก็คือ จะเดินเข้าไปตีใกล้ๆแบบแนบๆอย่างเงี้ยหรือว่าจะ อ่าตีจากระยะกลางเนี่ยก็ damage เท่าเข้ากันนะครับผม ตัวมันเลยแบบโอ้ค่อนข้าง <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแต่ก็อันนี้ก็โดน nerf มาตั้งนานแล้วเนาะเพราะถ้าเป็น patch ที่มันเข้ามาแรกๆเนี่ย โอ้โหตีป้อมทีแบบทีสองทีก็คือแตกแบบเอาแนบตัวแนบเนาะ โอเควันนี้ก็เปิดมังกรแล้วผมอันนี้เราเปิดไปเลยนะเรามี ulti ครับผม ulti ที่สามารถการซีซีได้นะครับ นี่ฮะเห็นไหมอันนี้เราไล่ยิงเห็นไหมอ่าแล้วก็บางทีเห็นไหมแบบเมื่อกี้เนาะบางทีมันก็ยิงไม่โดนนะนะ ตัวมันเลย <laughs> เล่นค่อนข้างยากนะผมสำหรับ Rook เนาะ เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้ก็โอเคใกล้จะได้ Broken Spear แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ Rook เป็นอ่าเป็นถือว่าเป็น carry เนาะเป็น carry มั้งครับผมถ้าจำไม่ผิดนะหรือ fighter แหละ อ่าที่ไม่จำเป็นต้องออกขี่ก็ได้เนาะ เล่นแบบอ่า assassin ตัวอื่นๆเลยนะครับผมโอเคกลับมาฟาร์มโอเคจังหวะนี้จะได้ Omni Arms แล้ว อ่าแล้วก็ Rook เนี่ยเดี๋ยวไปจังหวะนี้กันนะอันนี้เราเข้ามาช่วยเพื่อนนะผมโอ้เห็นไหมแต่ข้อดีของมันก็คือมันก็ยังแรงอยู่นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราได้แนบอะ skill หนึ่งกันเนี่ยโอเคจังหวะนี้เขามาอันนี้กดแข็งนะผม ว่ารอ cooldown ulti แล้วเนี่ยพอเรามี ulti ปุ๊บเห็นไหมโล่ก็จะขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็เวลาเราตีเนี่ยเห็นไหม เวลาเรากด ulti แล้วเราก็แล้วเราตีเนี่ย โอ้ยจังหวะนี้เพื่อนโดนดึงนะอันนี้ผมกะจะ warp มาแต่โอเคยังดีที่เพื่อนเอาตายอยู่ดีเนาะโดนป้อมตีไปแต่ก็ไม่เป็นไร ก็คือ อ่าตัวมันก็ยังแรงอยู่ดีเนาะเวลาเอาตัวเข้าไปแนบแล้วก็ skill หนึ่งนะครับผม อ่าแล้วก็ key item หลักๆเลยคือ Omni Arms เนาะ Omni Arms นี่คือแบบ item เด็ดเลยนะผมก็คือแบบเรากด skill หนึ่งปุ๊บ อ่า Omni Arms ก็จะทำงานเนาะแล้วยิ่งเราเข้าไปแนบเนี่ยโหจะยิงทีเดียวแบบแรงมากนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวจังหวะนี้เก็บ Objective รอนะผมเนี่ยรอเพื่อนไปนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนเก็บ Objective เสร็จเนาะ นะครับ เสร็จแล้วเรามาตรงกลางเนาะ เดี๋ยวดูจังหวะนี้น่าจะเล่นได้นะโอ้ยจังหวะนี้อู้แก๊กดึงเกือบโดนนะโอเคจังหวะนี้เขาแหลมนะ เดี๋ยวพาเนี่ยเรากด ulti แล้วผมเห็นไหม อ่าแล้วก็เวลากด ulti เนี่ยเวลาเราอ่าเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนนะนี่ต้องช่วยเพื่อนนะ โอเคจังหวะนี้ลิงใช้ skill หมดแล้วอันนี้เราไล่แล้วผมเนี่ย skill สองเข้าไปยิงเนาะเห็นไหม ตัวมันก็อ่าถ้าได้แนบอะได้แนบแบบระยะประชิดอย่างเงี้ยตัวมันเก่งนะครับผมมันก็ยังแรงอยู่เนาะแต่ เงื่อนไขมันค่อนข้างยากนะผมการที่จะเข้าไปแนบอย่างนั้นได้เนี่ยโห มันค่อนข้างลำบากเนาะโอเคไหมวันนี้เนี่ยลาสนะผม skill หนึ่ง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเวลายิงเนี่ย damage หกร้อยเห็นไหมอันนี้ออกมาไกลก็หกร้อยเท่ากันเห็นไหมครับ ตัวมันเลย <laughs> ดันป้อมได้ถามว่าดีมันก็พอได้ครับผมแต่ก็ไม่ถึงกับดีมากเนาะเท่ากับ carry ตัวอื่นอย่างเงี้ย เออนะครับผมหรือว่าแม้แต่ fighter ตัวอื่นยังดันป้อมเร็วอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับจังหวะนี้ดักเนาะเผื่อจะได้เล่นแต่ดูทรงแล้วไม่ดักเลยว่ะ เดี๋ยวไปเอา red buff ผม วันนี้ผมดูแล้วผมน่าจะ damage ถึงอยู่แล้วเนาะ skill หนึ่งก็ค่อนข้างแรงมากนะผม ผมก็เลยจะออกเป็นเฮียวกะเอทเนาะเวลาตีธรรมดาแล้วมันจะ slow นะผมแล้วก็ได้การเวทการกายภาพด้วยนะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับผม ก็ ถือว่าดีเนาะเพราะว่า จะทำให้เราสามารถยืนใน fight ได้นานขึ้นก็คือยื้อได้นานขึ้นนั่นแหละนะครับ ว่าตัวมันเนี่ยแรงจาก skill หนึ่งล้วนๆเลยเนาะ โอ้ในจังหวะนี้กลางโดนนะ นี่ต้องรีบไปนะอันนี้ต้องเคลียร์ creep ก่อนนะ โอ้แต่เหมือนจะเคลียร์ไม่ทันแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้น่าได้คนโอเคได้คนอยู่นะครับโอเคก็ตัดไปฟาร์มเสร็จแล้วนะผมมาเก็บ object เนาะ อ่าแล้วก็ตัวมันเนี่ยอ่าค่อนข้างฟาร์มไวด้วยนะผมในช่วง late game เนาะ แบบเราตัวเข้าไปแนบแบบ skill หนึ่งอ่ะเราตัวเข้าไปแนบคือแบบ ยิงแบบทีสองทีก็ตายเนาะโอเคจังหวะนี้มาลองเล่นดูว่าผม skill สอง เนี่ยเห็นไหมเวลาเราโดนซีซีปุ๊บเรากด ulti นะครับผมจังหวะนี้ไม่ต้องรีบกดแหละ เราดูจังหวะนะโอเคจังหวะนี้เดี๋ยวกิวไปก่อนเนาะเนี่ยเรากดเลยเห็นไหม เราก็ตีไปเห็นไหมครับเวลาเราตีเนี่ยโล่ก็จะขึ้นเนาะแต่จังหวะนี้ฮายาลัมนะ อันนี้ต้องถอยนะ ยังดีครับผมที่เขาไม่ได้โฟกัสเอามาดูจังหวะนี้นะผมเนี่ยเราสามารถสวนได้นะกระแทกเข้าไป skill หนึ่ง เห็นไหมครับตัวมันก็ยังแรงเนาะ skill หนึ่งถือว่าแรงมากนะผมจังหวะเมื่อกี้เนาะ โอเคจังหวะนี้ก็ warp อากาศจะ warp กลับเนาะนะครับแต่ดูทรงแล้วน่าจะได้เล่นต่อครับผม โอ้จังหวะนี้ลิงนะนี่ก็จะมาดักที่เลสนะผมแต่ เขาเอาไปแล้วก็ไม่เป็นไร ก็เราก็ต้องเล่นจังหวะดีๆด้วยนะผมนี่อุ้ยเกือบโดนนะครับผม ดีหลบได้เนาะ โอเคก็ขึ้นไปก่อเกิดแล้วผมชิ้นสุดท้ายเนาะแล้วก็มาฟาร์มเหมือนเดิมผมฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ โอเคจังหวะนี้ก็เช็ค buff เนาะว่า buff ใกล้จะเกิดหรือยังโอเค blue ใกล้เกิดแล้วเห็นไหม ตัวมันจะฟาร์มข้างไหวเนาะ แต่ก็ถ้าถามว่าแนะนำให้ไปเล่นใน rank ไหมก็สามารถเล่นได้เนาะ แต่ก็ไม่ควรที่จะเล่นทุกทุกตาเนาะตัวมันยังไม่ได้เก่งมากโอเคเนี่ยเห็นไหมเวลาเราโดนปุ๊บเราก็กดตีหนีนะครับผม เนี่ยอันนี้เพื่อนก็มารับมาสวนเนาะอันนี้เรา warp กลับแล้วผม ว่าเราใช้ skill ไปหมดแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเอา red buff ก่อนนะครับผม ก็ตัวมันอ่าถามว่า buff มารอบนี้เก่งขึ้นไหมผมมองว่ายังไม่ได้เก่งขึ้นมากนะครับผม ถ้าเกิดว่าเจออีกทีมที่เล่นเป็นงานจริงเนี่ยโอ้ Rourke จะเล่นค่อนข้างยากมากเนาะโอเคจังหวะนี้มาช่วยเพื่อนนะ นี่มารับโอ้แต่เพื่อนตายไปก่อนนะผม ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรับกลางนะครับผม ก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่เนาะมันก็ได้รับการ buff มาก็จริงนะแต่ ก็ยังถือว่าเล่นยากอยู่ดีเนาะ นี่อันนี้พุ่งเข้าไปเผื่อเจอนะผมแต่ไม่เจอก็โอเคไม่เป็นไรนี่ฮะเห็นไหม เห็นไหมครับว่าถ้าถ้าเกิดลิงเนี่ยลิงสวนลิงทุบเราไม่ตายในชุดเดียวเนี่ยเราสามารถสวนเขาได้เลยเนาะ ว่าเรามี ulti ที่แบบเป็นคิวกอดนะครับผมคล้ายๆคิวกอดนั่นแหละแต่ได้โล่เนาะ โอเคจังหวะนี้เอามังกรนะผมเอาคองเนาะ น่าจะได้เนาะ เนี่ยแล้วก็ตัวมันก็เก็บ Objective ค่อนข้างไวอยู่พอสมควรเนาะเพราะว่า skill หนึ่งนี่แหละครับ แล้วก็ได้ยิงใกล้ๆเนี่ยโอ้โหถือว่า Object ก็หายไวเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ดักนะครับผม ดักเผื่อมีคนจะมาโอ้มีคนมานะแต่ ดูทรงเขาไม่น่าจะได้เข้าพุ่มมาโอเคเราเดินอ้อมเลยนะ เดี๋ยวมารับกลางครับผม ก็จะได้ก่อเกิดแล้วเนาะเดี๋ยวรีบต้องรีบหาตังค์ก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเนี่ยตีค่อนข้างเบามากเลยนะเวลาตีระยะกลางเห็นไหม เมื่อเทียบกับเนี่ยโอ้ เข้าไปแนบใกล้ๆเนี่ยว่าแรงกว่าเยอะเลยนะครับ โอเคจังหวะนี้ดักเนาะ เผื่อมีคนเดินผ่านนะแต่ดูทรงไม่มีแล้วโอเคเราต้องลงไปปิดแล้วนะ เนี่ยอันนี้ skill หนึ่งวิ่งไล่เลย ulti ไม่ต้องรีบใช้นะครับผม โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวไปปิดแก๊กเนาะอันนี้น่าจะได้ครับผมปิดแก๊กได้อยู่นะ โอเคจังหวะนี้ก็เนี่ยเราก็แต่ถามว่าตีได้ไหมก็ตีได้นะครับผมตีอย่างเงี้ยเห็นไหมไม่แรงเลย ถือว่าเบามากเลยครับผมโอเคจังหวะนี้ผมดูแล้วน่าจะเสียเวลาครับผมไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเรามาขโมย object แล้วก็เดี๋ยวดันกลางรอดีกว่าให้เพื่อนเราฆ่าไปเลยเนาะ เพราะว่ายังไงซะมันก็ตายอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไล่เนาะโอเคจังหวะนี้ของเรา full แล้วเดี๋ยวเซตเป็นเกาะเกิดนะครับผม โอ้จังหวะนี้ ล็อกซี่ถือว่าแยกดันได้ค่อนข้างสุดมากเลยนะ เนี่ยเห็นไหม มันตีป้อมแบบเบามากเลยแล้วเราก็เหมือนผลของมิอาร์มจะไม่ไม่ดีไม่ทำงานกับป้อมเลยนะสำหรับโลครับผมเวลากด skill หนึ่งเนาะ โอ้ก็จะลำบากเลยเนาะแต่ถามว่าทำงานกับคนไหมทำงานกับคนนะ สำหรับอ่าโอมิอาร์มนะครับผมแต่กับ tower อย่างเงี้ยโอ้ มันจะไม่ทำงานเนาะ โอเคก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวนี้ก็ลองเล่นดูนะอันนี้ลองเล่นดูเผื่อจะเล่นได้ผมอันนี้กะจะตีป้อมจบนะ นี่ฮะแต่อูแต่ลิงเข้ามาพอดีครับผมด้วยความที่ผมเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ก่อนแหละ จังหวะนี้เสียก่อเกิดนะผมอันนี้เริ่มรีบเซตเคียวนะผม เดี๋ยววันนี้ออกเลยเนาะ จังหวะเมื่อกี้เนี่ยด้วยความที่ผมมันแต่ตีป้อมไม่ค่อยแรงแล้วถึงมีโอมิอาร์มก็จริงครับผมแต่ ตัวมันทำ damage กับ tower ได้ค่อนข้างลำบากเนาะ เดี๋ยววันนี้เขาดูดนะนี่ต้องถอยแล้วนะครับผม เนี่ยเนี้ยหนีเลยเนาะ โอเคจังหวะนี้โอเคดูเลือดนิดนึงนะผม โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ อ่าเดี๋ยวดัน creep นะครับผมเนี่ยดัน creep นิดนึงเห็นไหมค่อนข้างเบามากเลยนะเวลาตีระยะไกลนะผมอ๋อแล้วก็ patch นี้ผม creep creep lane เนี่ยค่อนข้างเก่งมากเลยนะค่อนข้างแบบถึกอึดทนนะครับผม จังหวะนี้ไม่ตีนะผมเพราะว่า carry เราไม่เกิดนะผมยังไม่เกิดแล้วอีกทีมเนี่ยยังอยู่กันเยอะกว่านะครับ อาจจะเสี่ยงโดน contest ได้เนาะ วันนี้ก็มาฟาร์มฆ่าเวลารอนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมตีระยะกลางคือตีเบามากเลยนะครับ ต้องเข้าเอาตัวเข้าไปแนบจริงๆอ่ะถึงจะแบบแรงเนาะ โอเคแล้วก็ฟาร์มฆ่าเวลาไปก่อนครับผม เนี่ยเห็นไหมแล้วก็โอเคเก็บ object อันนี้เสร็จเดี๋ยวไปโซนที่ God Slayer นะครับ โอ้เหมือนเพื่อนเราจะโดนเนาะล็อกซี่ครับผม โอ้แต่ยังดีที่เพื่อนเราเล่นได้นะ โอเคโอ้เพื่อนเราเล่นนะโอเคมารับเพื่อนนิดนึงนะนี่เห็นไหมเรากด ulti ไปเลย การสถานะเนาะแล้วก็เวลาตีก็ได้โล่ด้วยนะครับผม โอเคก็โอ้เขาตายสามเนาะก็น่าจะไม่มีปัญหาผมเกมนี้ โอเคเดี๋ยวก็น่าจะจบได้นะผมคลิปกำลังมาพอดีเนาะโอเคได้มาตัวนึงอันนี้ ติดนะผมก็เลยไม่ได้เข้าไปตีก็ไม่เป็นไร เนี่ยเห็นไหมต้องเข้าไปตีใกล้ๆจริงๆถึงจะแรงครับผมโอเคจังหวะนี้ก็จะตีป้อมนะเอาคนก่อนได้ผม โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเกมนี้เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะก็อ่ายังไม่แนะนำให้เอาไปเล่นกันนะสักเท่าไหร่เนาะแต่สามารถเล่นได้ครับผมต้องดูจังหวะดีเนาะแต่ก็ไม่ได้แนะนำว่าให้เล่นทุกเกมนะผมตัวมันก็ยังไม่ค่อยเก่งมากนะ ก็ถือว่าได้รับการบัฟมานิดเดียวเองครับผมก็ไม่ได้เก่งขึ้นเยอะขนาดนั้นเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ